นะครับมาระโกบทที่ สิบสาม ข้อที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม นะครับ ข้อที่ สิบสี่ บอกว่าแต่เมื่อท่านทั้งหลายจะเห็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน ซึ่งจะทำให้เกิดการรกร้างว่างเปล่า ที่ดาเนียลศาสดาพยากรณ์ได้กล่าวถึงนั้น ตั้งอยู่ในที่ซึ่งไม่สมควรจะตั้ง
อืม
มีวงเล็บไว้ด้วยนะครับ ให้ผู้อ่านเข้าใจเอาเถิดนะ
เออ
เวลานั้นให้ผู้ที่อยู่ในแคว้นยูเดียหนีไปยังภูเขาทั้งหลายนะครับ
อืม
พระคำของพระเจ้าได้พูดถึง สิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน นะครับ ที่ทำให้เกิดการรกร้าง มันเกิดความว่างเปล่า นะครับ แต่จริงๆดาเนียลเคยพูดไว้แล้ว นะครับ ดาเนียลเคยพยากรณ์ไว้ ก็เป็นคำพยากรณ์ที่ พระเยซูก็ได้ยกดาเนียลให้ฟังนะครับ ซึ่งอยู่ในดาเนียลบทที่สิบสองนะครับ นะครับ ซึ่ง ก็ในดาเนียลบทที่สิบสองนะครับ พี่น้องเปิดดูด้วยกันนะครับ จริงๆดาเนียลบทที่สิบสองเนี่ยพูดถึงช่วงวาระคล้ายๆกันนี่แหละนะครับ ก็เป็น เหมือนในช่วง ความ ทุกข์หนัก ความทุกข์หนักหมายว่า อาจจะเป็นช่วงกรียุคอะนะ ผมก็ไม่รู้แน่ได้นะครับ ผมก็คงต้องรอไปถามพระเยซูวันนั้น <laughs> นะครับ ก็แต่จริงๆเราอ่านวิวรณ์มาอ่านมาอ่านมาระโกนะครับ มาถึงตอนนี้นี่เราก็จะเห็นว่าพระคำของพระเจ้าก็พยายามเตือนเตือนอยู่นะครับ ในดาเนียลบทที่สิบสอง ในข้อที่สิบเอ็ดนะครับ บอกว่าและตั้งแต่เวลาที่ให้เลิกเครื่องเผาบูชา
มันเป็น ลูกหา
ประจำวันเสียนั้น
อะไร
และให้ตั้งสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน ซึ่งกระทำให้เกิดการรกร้างว่างเปล่าขึ้น
วิ่งโอ้ยดูรถเลย ดูวิ่งมาออกมาไม่ดูรถเลยคนไม่อะไรเลย
จะเป็นเวลา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบวัน
แต่ที่เรื่องเรื่องคนรถ
ฟังพระคัมภีร์อยู่อย่าเพิ่งมาพูดอะไรตัวนี้
นะครับมีเสียง เสียงอะไรดัง
พ่อเข้ามา
เสียงโทรทัศน์เหรอครับ
พ่อพ่อไปแล้ว
โอเค
เอาตัวละเอาโทรศัพท์มาให้แม่ดู
อ๋อ ครับผม โอเค
เอาข่าวอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ โอเค ครับผม อ่า
ไปแล้วจ้ะ
ครับ ดังนั้นสิ่งที่เห็นก็คือว่าเวลานี้นะครับ ก็ ในพระธรรมดาเนียลนี่ เดี๋ยวจริงๆพี่น้องสามารถที่จะกลับไปศึกษาได้นะครับ ในดาเนียลสิบสองนะครับ ก็แต่ว่าข้อที่สิบเอ็ดก็พูดถึงตรงนี้นะครับ ตั้งแต่เวลาที่ให้เลิกเครื่องเผาบูชา ประจำวันเสียนั้นและให้ตั้งสิ่งที่น่าเสียเซียนนี่นะครับ
อืม
ให้ตั้งสิ่งที่น่าเสียเซียนซึ่งจะทำให้เกิดการรกร้างว่างเปล่าขึ้นจะเป็นเวลา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ วัน นะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ วันหาร สามร้อยหกสิบห้า สิครับ มันกี่ปีครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สาม ปีนิดๆนะใช่ไหม มีใครมีเครื่องคิดเลขครับไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> นะครับ
ด้านนี้ออกบทที่เท่าไหร่นะอาจารย์สิบสอง
ครับผม ดาเนียลสิบสองนะครับข้อที่สิบเอ็ดนะครับก็สิ่งที่เราเห็นก็คือว่ามันเป็นเวลาที่เขาเลิกเครื่องเผาบูชาใช่ว่าเวลาเขาเผาเครื่องเผาบูชาเขาเผาที่ไหนครับ
ภูเขาว่าประเทศ
อืมนะครับ มันมันมี คือมันเป็นบริบทของบริเวณ ที่ไหนพระวิหารนะผมว่านะก็ในตรงนี้ที่พูดถึงว่าอ่าให้เกิดการรกร้างมากกว่าที่ดาเนียลศาสดาพยากรณ์ให้กล่าวถึงนั้นตั้งอยู่ในที่ซึ่งไม่สมควรจะตั้ง ในในข้อที่สิบสี่ที่เราเห็นใช่ไหม ให้ผู้อ่านเข้าใจเถอะที่ที่ไม่สมควรที่จะตั้งคือตอนนี้พูดง่ายๆว่าพระเยซูไม่อยากจะพูด
อยู่ที่ไหนอาจารย์
ใช่ไหมพระเยซูไม่อยากจะพูดให้ผู้อ่านเข้าใจเอาเถิดนะครับ
อืม เออ
นะ ตรงนี้เอ่อแต่จริงๆน่าจะเป็นคนเขียนนะน่าจะเป็นคนเขียน วงเล็บเป็นคนเป็นคนวงเล็บจะไม่ให้ผู้อ่านเข้าใจเอาเถิดใช่ไหมแต่เวลานี้ก็เป็นคำพูดของพระเยซูไงพระเยซูพูดนะในที่ที่ไม่ควรจะตั้ง ก็คงจะเป็นพระวิหารนั่นแหละนะครับสิ่งเซียนไปอยู่ในพระวิหาร ของพระเจ้า
อืม
นะครับ แล้วก็เวลานั้นให้ผู้ที่อยู่ในแคว้นยูเดียหนีไปยังภูเขาทั้งหลายนะครับ
อืม
ดังนั้นเหตุการณ์นี้นะครับผมส่วนตัวผมผมเชื่อว่า มันเป็นเรื่องเจาะจงสำหรับอิสราเอล มันเหมือนกับว่าเราคอยสังเกตสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับอิสราเอลได้ นะครับเพราะว่าอะไรพูดถึงยูเดีย พูดถึงพระวิหาร นะครับผมก็เลยคิดว่าเป็นสิ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราคอยสังเกตในช่วงกรียุคมันอาจจะกรียุคไปทั้งโลกนั่นแหละแต่ว่าในเวลานี้เหมือนกับพระเยซูเตือนอิสราเอล
อืม
เตือนอิสราเอลแต่ว่าสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นในยุคแรกแล้ว
เออ
ในยุคหนึ่งในช่วงสามหลังจากที่พระเยซูเสด็จขึ้นสวรรค์ในสามสิบกว่าปีก็เกิดกรุงโรมเข้ามาใช่ไหมกรุงโรม กรุงโรมเข้ามา จัดการนะครับอิสราเอลนะครับ ก็ประเทศก็แตกเป็นเสี่ยงๆดังนั้นนี่ใครหนีทันก็ทันในตอนนั้น นะครับแต่ ผมคิดว่านั่นยังไม่ใช่ จุดจบคำพยากรณ์ เพราะอะไรเพราะคำเพราะคำพยากรณ์บอกว่าจะเป็นการทนทุกข์ที่สุด
อืมยังไม่ใช่ เออ
ที่สุดที่เคยมีมาผมว่านั่นคงยังไม่ใช่ นะการทนทุกข์ที่สุดยังมาไม่ถึง
อืม
นะในข้อที่สิบห้าบอกว่าผู้ที่อยู่บนดาดฟ้าหลังคาบ้านอยากให้ลงมาเข้าไปเก็บข้าวของใดๆออกจากบ้านของตนนะครับผู้ที่อยู่ตามทุ่งนาอยากให้กลับไปเอาเสื้อผ้าของตนนะพระคัมภีร์บอกเราตั้งแต่ในข้อที่สิบสี่แล้วว่าให้หนีใช่ไหมเวลานั้นให้ผู้ที่อยู่ในแคว้นยูเดียหนีหนีไปยังภูเขาในข้อที่สิบห้าก็บอกว่าถ้าอยู่บนหลังคาบ้านอ่ะหมายถึงว่าผมคิดว่าเวลานั้นมันจะเกิดแบบฉับพลัน
เออ
แบบฉับพลันเลยนะครับแบบคือจะมามัวเก็บข้าวเก็บของตัวเองนี่ไม่ทันนะเก็บไม่ทันแสดงว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดเกิดแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวแบบฉับพลันนะครับดังนั้นพระเยซูเลยเตือนไงว่าเมื่อถึงเวลานี้อย่าสนใจอะไรทั้งสิ้นวิ่งได้เป็นวิ่งหนีได้เป็นหนีคนที่อยู่บนหลังคานี่โดดลงหลังคาเลยนะครับอะไรประมาณนั้นไม่ใช่โดดคือบ้านเขาเนี่ยมันมีมันมีบันไดขึ้นบนหลังคาบนดาดฟ้าพี่น้องจำภาพไปตอนที่เขาหามหามคนง่อยไปขึ้นไปบนหลังคาแล้วจอดหลังคาลงมาหาพระเยซูได้ไหมนั่นแหละคือด้านหลังบ้านด้านหลังบ้านเขาจะมีบันไดขึ้นไปบนดาดฟ้าดังนั้นคนที่อยู่ดาดฟ้าอย่าไม่ต้องห่วงกลับเข้ามาหน้าบ้านมาเก็บของอีกไปเลยไปยังภูเขาเลยนะหนีไปยังภูเขาเลยนะพระคำพระเจ้ากำลังบอกอย่างนั้นนะก็คือหนีแล้วแล้วก็บอกว่าไม่ต้องสนใจหรอกเสื้อพงเสื้อผ้านะในข้อที่สิบหกนี่ใช่ไหมผู้ที่อยู่ตามทุ่งนาอยากให้กลับไปเอาเสื้อผ้านะไอคนที่อยู่ตามทุ่งนาถ้าเห็นเหตุการณ์นี้ไม่ต้องกลับบ้านหนีเลยนะครับไม่ต้องห่วงข้าวของนึกถึงภาพอะไรครับภาพเมืองโสโดมใช่ไหมภาพเมืองโสโดมโกโมราใช่ไหมครับในช่วงเวลานั้น
อืม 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 อ๋อ อืม
ทูตสวรรค์
มีคนหนีไม่ทัน
ทูตสวรรค์พาพาหนีใช่ไหมพาโลดหนีนะก็หนีนะครับไม่ต้องเลี้ยวหลังเลยนะครับห้ามเลี้ยวหลังเป็นนะครับนะครับเป็นไงครับภรรยาของโลดห่วงบ้านตัวเองอุตส่าห์สร้างมาใหม่ๆเพิ่งสร้างเสร็จมาใหม่ๆกะว่าจะอยู่ตรงนี้แหละบ้านหลังนี้อยู่กับครอบครัวนะครับห่วงบ้านตัวเองเห็นลูกไฟใช่ไหมบึมบัมบึมบัมลงนะครับก็ทำให้กลายเป็นเสา
วิ่งหนีแทบไม่ทัน
เกลือ
เสาเกลือใช่ไหมครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
คงคงวิ่งแต่โลดเท่านั้นเนาะอาจารย์คนอื่นคงเฉยอยู่เนาะ
ก็วิ่งนะครับทั้งครอบครัววิ่งนะครับวิ่งหมดแล้วก็ห้าม
วิ่งแต่แต่ครอบครัวโลดใช่ไหม
อ่าใช่ครับครอบครัวอื่นไม่รอด
คน ประชาชนไม่ได้วิ่ง
ไม่มีไม่มีครอบครัว
ทุกอย่างเขาจะครอบครัวโลก
ไม่รอดเลยครับ
อืม
ตายหมดครับตายหมดมันหายไปจากแผนที่ประเทศไทยแล้วเอ้ยแผนที่โลก
อืม
นะเมืองโซโดมนะครับมัน
โอเค
สิ้นเลยนะครับมันสิ้น
อยู่ตรงไหนอ่ะ
สิ้นซากเลยนะครับนะครับแล้วก็
ใจ
ก็คืออย่าห่วงนะครับ ในตรงนี้เราจะเห็นว่าอย่าห่วงสิ่งของ อย่าห่วงข้าวของนะครับ หลายคนนะครับจะตายยังห่วงข้าวห่วงของตัวเองอยู่ก็มีนะครับใช่ไหม
อืม ใช่
บางคนเนี่ยคือแบบขนาดจะตายอยู่นี่ยังยังคิดยากกับสมบัติตัวเองอะไรก็มีนะบางทีผมว่านะ ดังนั้นมันก็เหมือนอย่างที่ผมชอบพระธรรมปัญญาจารย์ตอนหนึ่ง นะครับกษัตริย์ ซาโลมอนเขียนบันทึกไว้ว่า ปัญญาที่ตัวเองมีอยู่นี่ก็ไร้ประโยชน์ จะมีปัญญาเยอะไปเพื่ออะไรสุดท้ายแล้วคือตอนจำได้ไหมซาโลมอนนี่ขอขอสติปัญญาจากพระเจ้าใช่ไหมแต่พอสุดท้ายของช่วงสุดท้ายของชีวิต
อืม อืม
มีปัญญาเยอะก็เหมือนเดิมนั่นแหละสุดท้ายตัวเองก็กลับมาเป็นเหมือนคนทั่วไป
เออ เออ
อันนี้จังอันนี้จัง
อนิจจังทั้งหมด
เออ นะครับนั่นคือกษัตริย์ซาโลมอนพูดไว้นะครับ ในนั้นอะไรแต่ตอนนี้พระคำพระเจ้าก็หนุนใจคนที่เฝ้าระวังอยู่ว่าก็หนีนะถ้าถึงเวลานั้นท่านต้องหนีนะอย่าสนใจนะหนีได้หนีเห็นไหม แล้วข้อที่สิบเจ็ดบอกว่าแต่วันแต่ในวันเหล่านั้นวิบัติจะเกิดขึ้นแก่หญิงที่มีครรภ์หรือหญิงที่มีลูกอ่อนกินนมอยู่ นะครับทำไมอะครับ พี่น้องคิดว่าเพราะอะไรถึงวิบัติถึงเกิดขึ้นกับ
หญิงมีครรภ์
หญิงที่มีครรภ์
ก็คงจะวิ่งยากอะเนาะ พาลูกพาเต้าไป
ตอน <laughs> ผมก็คิดเหมือนแม่ปุ่นนะ <laughs> ใช่ไหม คือพระเจ้าบอกให้อะไรพระเจ้าบอกให้หนีไง พระเจ้าบอกให้หนีเออแล้วคนที่มีลูกอะครับลองนึกดูอะ มันเป็นวิบัติกับเขาเลยนะ
มี มีครรภ์อยู่
อืมหนียากหนียากกว่าเพื่อนอะ
อืมจะจะวิ่งยังไง
ยาก
อ่าแล้วก็ลูกอ่อนกินนมอยู่อะแล้วโอ้จะวิ่งจะหนีอะ
กลัวลูกจะตายในท้อง แม่ลูกอ่อนอืม
ลองนึกภาพดูนะครับแต่ต้องหนีไหมต้องหนีนะ แต่มันจะลำบากหน่อยนึง ข้อสิบแปดเลยว่าท่านทั้งหลายจงอธิษฐานใช่ไหมครับ จงอธิษฐานขอเพื่อให้เหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นในฤดูหนาว พี่น้อง
เออ
ผมผมสังเกตดูข้อนี้ว่าเฮ้ยทำไมพระเยซูบอกให้อธิษฐาน คือ คือเหตุการณ์นี้มันต้องเกิดไม่ใช่เหรอเหมือนอย่างที่เราเคยพูดใช่ไหมครับ
เออ
ว่าเหตุการณ์ต่างๆมันจำต้องเกิดแต่ทำไมพระเยซูต้องให้อธิษฐาน
ไม่ให้เกิดขึ้นในฤดูหนาวไงอาจารย์
เออ เอาแล้วพระเยซู
อธิษฐานไม่ให้เกิดขึ้นในฤดูหนาว
แสดงว่าพระเยซูรู้ไหมล่ะว่ามันจะเกิดขึ้นในฤดูไหน
พระเยซูรู้ รู้ไหมพระบิดาพระบิดารู้คนเดียว พระบิดารู้คนเดียว
เออแล้วได้คิดนะจะทำไมพระเยซูต้องบอกให้อธิษฐานใช่ไหมครับดังนั้นถ้า
อืม อืม เพื่อให้เพื่อให้เคลื่อนไปใช่ไหมอาจารย์
คือถ้าเกิด
แต่แต่แต่จำต้องเกิดนะแต่ก็ต้องเกิดอยู่ดี
คือคือเราลองนึกดูดีๆนะนี่เราสามารถอธิษฐานเปลี่ยนใจพระเจ้าได้เหรอ
อืม อืม
พระเจ้าจะให้เกิดฤดูไหนอ่ะ
ใช่ไหม
เราจะสามารถอธิษฐานเปลี่ยนใจพระเจ้าได้ไหม
ได้
ได้นะถ้าเราอ้อนวอนเนาะ
จะได้
เออ
โมเสสอธิษฐานเปลี่ยนใจพระเจ้า
เออน่าน่าคิดนะครับน่าคิดนะใช่ไหมครับพี่น้องจำเหตุการณ์ตอนตอนที่
ค่ะ
พระเยซูไปหมู่บ้านไออะไรคันนาใช่ไหม ที่ทำเปลี่ยนเหล้าเปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่นอ่ะ
อืม
ใช่
อ่ามารีใช่ไหมครับมารีก็เดินมาบอกพระเยซูพระเยซูเหล้าหมดเหล้าหมด
อืม
เอ้าพระเยซูว่าจะมายุ่งอะไรกับผมตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาของผม
<laughs>
ใช่ไหม จำได้ใช่ไหมครับพระเยซูว่ามันไม่ใช่เวลาของผมนะ
ค่ะ
จะมาจะมาบอกผมทำไมยังไม่ใช่เวลาผม แต่แม่ไม่สนใจครับแม่ก็มาบอกแล้วแม่ก็ไปบอกคนใช้มาอีกมาหาพระเยซูไปหาพระเยซูเลยไปให้พระเยซูบอกอะไรให้ทำตามแม่รู้ไงแม่รู้ว่ามีคนเดียวที่ช่วยได้งานนี้จะไม่ล่มมีเพียงพระเยซูเท่านั้นแหละที่ช่วยได้
อืม
คนอื่นในงานไม่สามารถช่วยได้แล้วมีพระเยซูคนเดียว ดังนั้นด้วยการอ้อนวอนของนางมารีทำให้พระเยซูเปลี่ยนใจจากพระเยซูกะว่าจะนั่งอยู่ในงานเฉยๆพระเยซูเปลี่ยนใจพระเยซูทำการอัศจรรย์นะครับ
อืม
ก็นะครับก็ดังนั้น เราก็นะครับบางเรื่องบางอย่างเรารู้ว่าเออพระเจ้ากำหนดไปแล้วก็จริง
อืม
แต่ส่วนของเรายังต้อง
จะสามารถขอได้
ส่วนของเราก็ยังต้องอธิษฐานใช่ไหมครับ
อืมเอเมน
นะครับดังนั้นส่วนของเรายังต้องเหมือนกับวันนี้เราเห็นโควิดเกิดขึ้นนี่ นะครับเออมันจำต้องเกิดเรารู้ว่ามัน
ต้องไปแล้วเนาะ ค่ะ
มันมันต้องเกิดเราก็เลยเออไม่ต้องอธิษฐานหรอกยังไงมันก็เกิดอะไรจะเกิดมันก็เกิด
จำต้องเกิด ไม่ได้ต้องอธิษฐาน
มันเราพูดอย่างนี้ได้ไหม
<laughs> ไม่ได้ต้องอธิษฐาน
ไม่ได้ใช่ไหม นะครับ
<laughs> ใช่
ดังนั้นหน้าที่ของเรายังต้องอธิษฐานเผื่อคนทั้งปวง
อธิษฐาน
อธิษฐานเผื่อคนทั้งปวงด้วยพระคัมภีร์บอกใช่ไหมครับให้เราอธิษฐานเผื่อคนทั้งปวงนะครับดังนั้นไม่ใช่ว่าเอออะไรจะเกิดมันก็จำต้องเกิดใครจะตายก็ตายยังไงก็ต้องตาย
เมน เมน
คิดแบบนี้ก็ไม่ได้อีกแหละใช่ไหมครับคริสเตียนนะครับ
ค่ะ ใช่
ดังนั้นเราก็ต้องอยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าด้วยใจที่อธิษฐานวิงวอนนะครับแล้วการอธิษฐานจะช่วยให้เรารู้เวลาด้วย
อืม
นะครับผมเชื่อว่า เมื่อเราอธิษฐานเราจะเข้าใจวาระและเวลา
เอเมน
และการอยู่ในพระเจ้าเราจะเข้าใจวาระและเวลา
เอเมน
จริงๆแล้วเวลานี้พระเยซูพูดเนี่ยผมเชื่อว่าพระเยซูก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะพระเยซูพูดไว้ในมาระโกถ้าอ่านต่อไป ในข้อที่สามสิบสองที่ลองดูมาระโกสิบสามข้อสามสิบสอง
อืม สิบสามข้อสามสิบสอง แต่วันนั้นโมงนั้นไม่มีใครรู้ ถึงบรรดาทูตสวรรค์ในสวรรค์และหรือพระบุตรก็ไม่รู้ แต่รู้แต่พระบิดาองค์เดียว
อืมแต่วันนั้นโมงนั้นไม่มีใครรู้ใช่ไหมครับไม่มีใครรู้เลย
ค่ะ
ทูตสวรรค์รู้ไหม
ทูตสวรรค์ก็ไม่รู้
ไม่รู้ พระบุตร
รู้แต่พระบิดาองค์เดียว
พระบุตรรู้ไหม
ไม่รู้
นั่นแหละพระเยซูเลยบอกให้อธิษฐาน อธิษฐานนะ อธิษฐานเพื่อเพื่อว่าจะไม่ให้เกิดในฤดูหนาวพระองค์ห่วงไง พระองค์เป็นห่วงถ้าเกิดในฤดูหนาวมันหนี มันหนีในช่วงฤดูหนาวเป็นไงครับ
อืม
โหลำบาก
มันจะหนาวมาก มันจะลำบากเนาะ
นะใช่แม่
ทั้งจะหนาวทั้งจะวิ่ง
แม่ที่อุ้มลูก แบบ
อืม
หนีเข้าไป ไม่ได้ไม่ได้บอกให้หนีไปในเมืองนะบอกให้หนีไปในภูเขา
อืม
ใช่ไหม้
โอ
มันจะมีต้องมีที่หลบซ่อนนะครับก็ในพระธรรมดาเนียลนี่ก็รู้สึกว่าดาเนียลก็พูดถึงอยู่นะ ว่ามีที่หลบซ่อนนะ นะครับแต่คือสำหรับคนที่ พระธรรมดาเนียลก็สำหรับคนที่ ฉลาดนี่ก็จะรอดนะครับ แต่คนโง่ก็จะตายนะครับ <laughs> คนฉลาดก็น่าจะคนที่เชื่อฟังใช่ไหมถ้าพูดถึงใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเรามามาดูต่อในข้อที่สิบเก้าว่าด้วยว่าในคราวนั้นจะเกิดความทุกข์ลำบากอย่างที่ไม่เคยมีเห็นไหมครับ
อืมที่ไม่เคย
ตั้งแต่พระเจ้าทรงสร้างโลกมาจนถึงเวลานี้นั้นอันนี้คือจะน่าจะเป็นช่วง กรียุคจริงๆนะครับคือแบบไม่มีการทุกข์ใดจะลำบากเท่านี้อีกแล้วเป็นการทุกข์แสนสาหัสจริงๆนะครับ
อืม
และจะไม่มีต่อไปอีกเลยเลยนะครับ
โอ
ถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้ามิได้ทรงให้วันเหล่านั้นย่นสั้นเข้าจะไม่มีเนื้อหนังใดๆรอดได้เลย
้
แต่เพราะทรง้เห็นแก่ผู้ทรงถูกเลือกสรรซึ่งพระองค์ได้ทรงเลือกไว้พระองค์จึงทรงให้วันเหล่านั้นย่นสั้นเข้านะครับ
โอ อืม
เราจะเห็นพระทัยของพระเจ้าที่ทรงห่วงใยนะครับก็พระองค์ก็ยังทรงห่วงใยมันมันเป็นการทุกข์ยากลำบากในตรงนั้น พระองค์จึงอยากให้การนี้มัน เกิดขึ้นเร็วแล้วก็ไปเร็วๆนะครับดังนั้น จะไม่มีเนื้อหนังใดๆรอดเลย ครับ คือในคำว่ารอดในตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องรอดบึงไฟนรกนะครับ หมายถึงว่ารอดในเหตุการณ์นั้นๆ พี่น้องบางคนก็อาจจะตีไปอย่างเดียวเลยว่ารอดคือรอดจากบึงไฟอย่างเดียวเลย คำว่ารอดตรงนี้คือรอดรอดในเหตุการณ์นั้นอ่ะเพราะว่าพระเจ้าต้องการให้เนื้อหนังใดๆรอดคำว่าเนื้อคืออาจจะต้องต้องมีแก่คนที่ถูกเลือกสรรไว้ต้องรอดอยู่ เพราะว่าข่าวประเสริฐของพระเจ้ายังต้องทำการต่อผมผมเชื่อว่าคือข่าวประเสริฐของพระเจ้ายังต้องทำการต่อ ดังนั้นคนที่ถูกเลือกสรรคนคนที่พระเจ้าบอกให้หนีนั่นแหละคนที่หนีไป คนที่ถูกเลือกสรรก็จะรอดนะครับ ก็จะดังนั้นพระองค์ก็พระองค์ก็ถ้าเกิดแต่ว่าถ้าเกิดว่าเหตุการณ์นี้ไม่ย่นเข้าเนี่ย มันจะไม่รอดสักคนไง มันจะ
อืม
หนักจนสุดท้ายหนีก็หนีไม่พ้นอ่ะมันก็ต้องตาย
อืม
นะครับดังนั้นพระองค์ต้องย่นวาระนั้นให้สั้นลง นะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รอดนะครับ
อืม
ทุกคนในที่นี้หมายถึงคนที่เชื่อนะ คน
อืม
คนที่เข้าใจสิ่งที่พระเยซูพูดบอกไว้เนี่ยสิ่งที่พระเยซูพูดบอกเวลาเนี้ยถ้าใครฟังสิ่งที่พระเยซูเตือนเวลานี้รอดแน่นอนเพราะเขาจะรู้เลยอ้าว
อืม เอเมน
ตอนนี้อยู่บนดาดฟ้าหลังหลังคาบ้านใช่ไหมสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้ว รู้ทันทีโอ้นึกถึงสิ่งที่พระเยซูพูด เขาจะโดดลงหลังคาแล้ววิ่งเข้าภูเขาเลยนะครับ
อืม
ไม่ได้สนใจข้าวของเลยแต่คนไหนที่ไม่รู้เรื่องอ่ะ คนไหนที่ไม่รู้เรื่องในสิ่งที่พระเยซูพูดตอนนี้เขาจะทำอะไรครับเขาจะมัวเก็บข้าวของเขาเขาจะมัวยกตู้เย็นเขาจะมัวยก
อืม อืม ค่ะ
ทีวีของเขาอยู่นะครับทีวีไม่รู้สมัยนั้นจะมีไหมนะอาจจะเลิกใช้กันแล้วก็ได้อาจจะ
อืม เออ
อาจจะห่วงอาจจะห่วงมือถือที่กำลังชาร์จแบตอยู่วิ่งเข้ามาเก็บ
เออ
มือถือที่กำลังชาร์จแบตอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะเป็นไปได้
เดี๋ยวไปขึ้นรถเลย
เออ ก็อาจจะตายนะครับตายแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวดูในดาเนียลแล้วกันนะครับดาเนียลบทที่สิบสองอ่านอ่านเมื่อกี้ผมพาอ่านสิบเอ็ดใช่ไหมมันก่อนหน้านั้นก็ข้อหนึ่งก็คือข้อสิบอ่ะนะครับดาเนียลสิบสองข้อสิบพี่น้องอ่านหน่อยแล้วกันครับ
อืม ข้อสิบ คนเป็นอันมากจะถูกถลุงและได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ปราศจากตำหนิ ส่วนคนชั่วยังคงทำชั่วต่อไป ไม่มีคนชั่วคนใดจะเข้าใจ แต่ผู้ที่แต่ผู้มีปัญญาจะเข้าใจ
อืมนะครับคนชั่วไม่เข้าใจสักคนครับแต่คนที่มีปัญญาคนที่ฉลาด
เอเมน คนมีปัญญา
จะเข้าใจนะครับ
เอเมน
ดังนั้น คนชั่วก็ตายแอดแรดเลยครับที่เยรูซาเล็มนะที่ยูเดียนะ นะครับดังนั้นเราสังเกต
ค่ะ
เราสังเกตได้เราสังเกตได้
อืม
เราอิสราเอลนี่เปรียบเสมือนนาฬิกาของโลกอ่ะนะครับ
อืม
ถ้าอะไรเกิดขึ้นกับอิสราเอลนี่พี่น้องคอยสังเกตดูได้เลยนะครับ
เออ
นะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าการทุกข์นั้นมันจะไปทั่วโลกอยู่ แต่จุดหนักๆหน่อยก็คือที่เยรูซาเล็ม นะครับที่อิสราเอล ในข้อที่ยี่สิบเอ็ดบอกว่าและในเวลานั้นถ้าผู้ใดจะบอกว่า พวกท่านว่าดูเถิดพระคริสต์อยู่ที่นี่หรือดูเถิดอยู่ที่โน่นอย่าได้เชื่อเลย ด้วยว่าจะมีพระคริสต์เทียมเท็จและผู้ทำนายเทียมเท็จเกิดขึ้นหลายคนทำหมายสำคัญและการมหัศจรรย์เพื่อล่อลวงผู้ที่ถูกเลือกสรรแล้วให้หลงถ้าเป็นได้นะครับ
อืม
น่าคิดตรงนี้ก็คือว่าโอเคเราเข้าใจอยู่แล้วว่ามันจะมีผู้ ผู้สอนผิด ผู้พยากรณ์เทียมเท็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอาจจะเป็นพระคริสต์เทียมเท็จด้วยพระคริสต์เกิดขึ้นอยู่โน่นอยู่นี่ตอนนี้มันมีไหม มันก็มีแล้วแหละนะตรงนี้
มี
ถามว่าตอนนี้แต่ว่ามันจะหนักขึ้น มันจะหนักขึ้นนะครับจะมีเยอะขึ้น
อืม จะหนักขึ้น
แล้วเขาก็จะทำการต่างๆทำการอัศจรรย์หมายสำคัญด้วยนะครับ
อืม
จนน่าเชื่อ จนน่าเชื่อถือทำการอัศจรรย์จนน่าเชื่อถือดังนั้น
อืม
ผู้ที่ถูกเลือกสรรไว้นะครับน่าสังเกตตรงนี้ก็คือว่าผู้ที่ถูกเลือกสรร แสดงว่าใครครับคริสเตียน ดังนั้นผู้ที่ถูกเลือกสรรอาจหลงได้คริสเตียนอาจหลงได้
คริสเตียน อืม อาจหลงได้เนาะ
เออ นะครับ
อืม
ดังนั้นผู้ที่ถูกเลือกสรรก็มีโอกาสพลาดได้เช่นกันนะครับ
ค่ะ
แล้วทำไมถึงพลาด นะครับหลายคนมักคิดว่าไหนๆพระเจ้าเลือกเราแล้ว ทำอย่างไรก็รอด ใช่ไหมพี่น้องเคยคิดไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
ชะล่าใจ
เออ คือหลายครั้งเราคิดว่าอุ๊ยยังไงพระเจ้าเลือกเรา
อืม
เรารอดแล้วแหละยังไงก็รอด
รอดอยู่แล้ว
อ่า เราก็รอดเราก็ทำไงเราก็รอดอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็หลายคนคริสเตียนอาจจะคิดอย่างนี้นะนะครับ แล้วก็แต่ตรงนี้พระเจ้าพูดชัดเจนนะคนที่เลือกสรร หลงนะครับ
อืม
ถูกอาจจะหลงได้นะครับ จริงอยู่ว่าพระเจ้าเลือกเราใช่ไหมครับพระเจ้าเลือกเราจริงพระเจ้าเลือกเราจริงแต่เอกสิทธิ์การตัดสินใจเป็นของมนุษย์
อืม
ดังนั้นมนุษย์ต้องเลือกเอาเองพระเจ้าเลือกเราก็จริงแต่เราต้องเลือกเอาด้วย <laughs> คือเราต้องเลือกเอา สิ่งที่พระเจ้าเลือกเราหรือว่าเราจะเลือกเอาตามใจเราตามใจตัวเก่าเราตามใจความคิดเดิมๆของเรา นะครับดังนั้นถ้าเราเลือกเอาน้ำพระทัยพระเจ้าเราก็จะไม่หลง
ค่ะ
แต่แต่ถ้าเราเลือกในสิ่งอื่นเราก็อาจจะหลงแต่ที่แน่ๆไอ้พวกที่หลงเพราะอะไรนะครับข้อยี่สิบสามบอกว่าแต่ท่านทั้งหลายจงระวังให้ดีดูเถิดเราได้บอกสิ่งสารพัดให้แก่ท่านทั้งหลายไว้ก่อนแล้ว
อืม
ดังนั้นไอ้พวกที่หลงคริสเตียนที่ยังหลงอยู่เพราะอะไรเพราะไม่
อืม ที่ ไม่หัวซา
เพราะไม่อ่านพระคัมภีร์
อืม
<laughs>
ไม่อ่านไม่อธิษฐาน
ไม่อ่านพระคัมภีร์ไอ้พวกที่หลงไปเพราะพระเจ้าบอกว่าเราบอกไว้หมดแล้วสิ่งสารพัด
อืม
ให้แก่ท่านทั้งหลายไว้ก่อนแล้วพระเยซูบอกแล้วใช่ไหม
โอ้ ได้บอกไว้หมดแล้ว
บอกไว้หมดแล้วแต่คุณไม่อ่านพระคัมภีร์ คุณเลยไม่เข้าใจ นะครับคุณไม่ได้แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าจริงๆคุณเลยไม่เข้าใจ นะครับ
อืม
ก็ทำให้หลงดังนั้นคนที่แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระเจ้าจริงๆเนี่ย คือพระเจ้าจะเปิดเผยเปิดเผยเปิดเผย
อืมอาเมน
ให้กับเราอย่างแน่นอน ดังนั้นเวลาโมงนั้น โมงนั้นยามนั้นไม่มีใครรู้ที่ว่าแต่ถึงเวลานั้นผมเชื่อว่าพระเจ้าจะให้ทูตสวรรค์มาบอกเรา เหมือนโลดใช่ไหมทูตสวรรค์ก็พาพาออกไปดังนั้นถึงเวลานั้น
อืม
พระเจ้าจะ มีอะไรที่บอกอยู่ มีสิ่งที่สะกิดเราอยู่นะครับยังไงผมก็เชื่อว่า ยังไงก็พระเจ้าก็ เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าสิ่งที่ตาไม่เห็นสิ่งที่หูไม่ได้ยินสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึงพระเจ้าจะเปิดเผยให้กับคนที่รักพระองค์ นะครับหรือว่าโอ้ยหลายข้อนะครับพี่น้องคือยังไงพระเจ้าก็จะเปิดเผยกับเราผมเชื่อ
อืม
เมื่อถึงวาระนั้นแต่เพียงแต่ว่าพระองค์ไม่ได้บอกเวลานี้กับเราเฉยๆพระเจ้าบอกดาเนียลตั้งแต่นู่นบอกดาเนียลหลายพันปีแล้วพระองค์บอกว่าปิดผนึกไว้ <laughs> ไม่บอกใครแต่พอมาถึง ยอห์นในวิวรณ์พระเจ้าก็แกะแกะตาใช่ไหมแกะตานะครับแล้วมาถึงยุคเราอีกเดี๋ยวพระเจ้าจะบอกเราอีกนะครับผมเชื่ออย่างนั้นแน่นอน
อืม อาเมน
แต่ว่าเราต้องอยู่ใน การเฝ้ารอคอยที่เตรียมชีวิตที่ดีนะครับจดจ่อกับพระเจ้าจริงๆ เราก็จะรู้วาระและเวลาของพระเจ้าแน่นอนนะครับเหมือนกับที่พระองค์บอกว่า คือ ฝนจะตกเนี่ยเราก็ยังรู้ เราเรายังรู้ก่อนอยู่แล้วใช่ไหมครับอะไรสักอย่างนี่แหละที่พูดถึงนะผมก็จำไม่ได้
ฝนจะตกฟ้าก็ยังส่งข่าว
เอออะไรประมาณนั้นนะครับ
<laughs>
โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับ